ครับมาต่อกันตอนที่สามในพระคัมภีร์ฉันทศาสตร์นะครั้งที่แล้วตอนที่แล้วอาจารย์ก็พูดถึงไข้สันนิบาตไปแล้ว ต่อไปก็เป็นกลุ่มนี้ก็เป็นไข้สันนิบาตอีกกลุ่มหนึ่งสันนิบาตโลหิตนะอันนี้เรียกว่าสันนิบาตโลหิต สันนิบาตโลหิตก็จะมีอาการเจ็บที่สะดือแล้วลามขึ้นไปข้างบน นะจากสะดือลามขึ้นไปข้างบน วิงเวียนหน้าตาวิงเวียนหน้ามืดเลยนะฮะนะ เจ็บท้ายทอยขึ้นไปถึงกระหม่อม เจ็บตั้งแต่ทอยสะบัดร้อนสะบัดหนาวท้องอืดแน่น นะจุดเด่นก็คือเจ็บตั้งแต่สะดือแล้วลามขึ้นไปข้างบน นะครับ งั้นจำให้ดีเจ็บสะดือลามขึ้นไปข้างบนก็คือสันนิบาตโลหิต ส่วนสันนิบาตลมปะกัง นะจะมีเม็ดผุดขึ้นทั่วตัวก่อนแล้วก็ปวดหัวตั้งแต่ตอนพระอาทิตย์ขึ้น นะจำได้ไหมว่าลมปะกังเราก็จะ ที่เราพบในเส้นประธานสิบในอิทาปิงคลา โดยเฉพาะลมปะกังที่เกิดจากเส้นปิงคลานั้น ก็จะเกิดในตอนกลางวันตอนพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง นะครับก็สังเกตด้วย ส่วนขั้นสันนิบาตอีกกลุ่มหนึ่งก็มีอาการไอแห้ง หอบมีเสมหะในลำคอ เล็บมือเล็บเท้าเขียว ในตาเขียว มีกลิ่นตัวสาบเหมือนกลิ่นสุนัข แพะแร้งกาพวกนี้โกรธง่ายมักถึงตายอาการหนักนะครับไข้สันนิบาตกลุ่มนี้ก็มักถึงตายรักษายาก หอบมีเสมหะ เล็บมือเล็บเท้าเขียวก็แสดงว่าเริ่มการขาดออกซิเจนแล้ว ในตาก็เขียวนะมันเรื้อรัง แล้วก็กลิ่นตัวสาบเหมือน เหมือนหมาเหมือนแพะเหมือนแร้งเหมือนกา พวกนี้มักจะตายนะครับดูให้ดี นี่มาอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจที่ชอบออกข้อสอบบ่อยก็คือเรื่องไข้สัมปชวน จำไม่ดีนะไข้สัมปชวนคืออะไร ที่เราไปเรียนตอนเภสัชก็อาจจะมียาบางตัวที่แก้ไข้สัมปชวน ก็คือผู้ใดที่มีอาการเป็นไข้เรื้อรังก็เป็นลักษณะของไข้เรื้อรังมานาน รักษาก็ไม่หายทำให้ร่างกายนั้นค่อยๆสู้ผอมไม่มีเรี่ยวมีแรงเบื่ออาหาร นะวิธีการว่าจะดูว่าเป็นไข้อะไรเนี่ยก็ให้สังเกตที่ตา ซึ่งแบ่งออกเป็น สังเกตดูที่ตาว่ามีสาเหตุจากอะไรนะก็จะแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มด้วยกัน อันนี้หนึ่งคือไข้สัมปชวนเพื่อกำเดานะเพื่อกำเดานะฮะคือมีสาเหตุมาจากกำเดานั่นเอง โรคเรื้อรังตัวนี้โอ้ยรักษาไม่หายสักทีร่างกายก็สู้ผอมอ่อนเพลียไป นะแล้วก็มีอาการปวดหัวตัวร้อน นะกำเดานะฮะสถานร้อนหนาว นะครับไม่มีน้ำตา ฮะตรงนี้ต้อง ต้องดูดีนะฮะตรงนี้แก้ไขนี้ต้อง ฮะไม่มีน้ำตาเลยนะฮะ ไม่มีน้ำตาตรงนี้ตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้ให้ดี นะครับไม่มีน้ำตา ก็หมายถึงเป็นไข้เพื่อกำเดาตัวก็ร้อนปวดหัวตัวร้อนเหมือนเหมือนกัน นะครับแต่ให้สังเกตว่าไม่มีน้ำตา ในตาแดงดังโลหิต ฮะแล้วในตาก็ แดงดังโลหิตด้วย นะครับ ในตาแดงดังโลหิต แล้วก็จุดเด่นก็คือไม่มีน้ำตากำเดา กำเดาก็ตาแดง ดังโลหิตและไม่มีน้ำตา ส่วนไข้เพื่อโลหิตนั้นอย่างที่อาจารย์บอกตลอดว่าโลหิตกับกำเดานั้นจะมีสมุฏฐานใกล้เคียงกันมาก แน่นอนปวดหัวตัวร้อนเหมือนกัน หน้าแดงในตาแดง แต่ปรากฏว่าตาแดงดังโลหิตนี้จะมีลักษณะน้ำตาคลอ เหมือนมีชุ่มๆมีน้ำน้ำตาคลออยู่ เห็นไหมกำเดาจะแห้งเลยเพราะเปลวความร้อน แต่โลหิตเนี่ยจะมีน้ำตาคลออยู่ด้วย เพราะฉะนั้นจุดเด่นก็คือให้สังเกตตรงนี้ นะครับ ตาแดงคือแดงเหมือนกัน แต่แดงแบบไหนแดงไม่มีน้ำตาหรือแดงแบบมีน้ำตาคลอ ถ้ามีน้ำตาคลอก็นึกถึงโลหิตนะครับ แล้วก็ไข้สัมมชนเพื่อเสมหะ พวกนี้จะมีการหนาวแสยงขนนะจำไหมว่าคำว่าแสยงขนนี่เจอที่ไหนก็จะเป็นสมุฏฐานที่เกี่ยวกับเสมหะ ขนลุกทั่วตัว ตัวไม่ร้อนมาก พวกไข้เพื่อเสมหะอย่างที่อาจารย์บอกตัวไม่ร้อนมาก แต่ในตาเหลืองดั่งขมิ้น นะเราจะสังเกตที่ตา เหลืองดั่งขมิ้นก็แปลว่าเป็นไข้เพื่อไข้สัมมชวนเพื่อเสมหะ ส่วนไข้เพื่อดีล่ะครับ โอ้ดีกำเดาโลหิตนี่ใกล้กัน แต่ให้สังเกตที่ตาไงตัวร้อนเพ้อข้างปวดหัวอันนี้บางทีก็คล้ายๆกันหมด แต่ให้สังเกตที่ตาว่าถ้าเป็นไข้เพื่อดี ไข้สัมมชวนที่มีที่เป็นเรื้อรังกันมาจากดีเป็นเหตุ หรือปิตตะเป็นเหตุเนี่ย ในตาจะเขียวนะครับ ตาเขียว ในตาเขียวนั่นเองเป็นดี ส่วนไข้เพื่อลมก็วิงเวียนหน้าตาหน้ามืดตัวก็ไม่ค่อยร้อน แต่ตาในตานั้นจะขุ่นคล้ำและมัว ขุ่นคล้ำและมัวนะครับ สรุปว่า เอ่อไข้สัมมชวนเนี่ยแบ่งเป็นห้าอย่าง นะมี สัมมชวนเพื่อกำเดา นะเพื่อโลหิตสองอันนี้ ลักษณะปวดหัวตัวร้อนใกล้กัน แต่เป็นไงครับ ตาแดงเหมือนกันนะโลหิตกำเดาตาแดงเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นกำเดาเนี่ยตาจะไม่มีน้ำตาตาแห้ง แต่ถ้าเป็น ไข้สัมมชวน เพื่อโลหิตนั้นตาก็จะแดงแต่มีน้ำตาคลอ นะครับ ถ้าไข้สัมมชวนที่เกิดเพื่อ ลม ลมก็เป็นไงครับ ในตาจะขุ่นคล้ำมัว ถ้าสัมมชวนเกิดเพื่อเสมหะก็เหลืองดั่งขมิ้นตาเหลือง ถ้าสัมมชวนเกิดเพื่อ ดีตาเขียวนะครับท่านจำอันนี้ไปดีนะข้อสอบออกบ่อยมาก ไข้สัมมชวนก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจะมีลักษณะในตาแดงเรื่อๆถ้าเป็นชายจะเกิดจากเส้นอัมพฤกษ์ นะพวกนี้เป็นหญิงจะเกิดเส้นปัตตคาต นะเส้นอัมพฤกษ์ก็อาจรุนแรงถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตส่วนผู้หญิงก็อาจจะมีลักษณะเป็นเกิดจากปวดเมื่อยเส้นของการปวดเมื่อย เส้นของกล้ามเนื้อนั่นเองปัตตคาต ลักษณะไข้ที่เกิดจากกองธาตุก็มี นะเราก็มีการแบ่งไข้ออกเกิดที่ที่มาสาเหตุเกิดจากธาตุด้วยก็ได้ เช่นลักษณะไข้แห่งปฐวีธาตุ ถ้าถ้าไข้ไหนที่มันเกิดจากธาตุดินเนี่ย การล้มไข้จะอยู่จะประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน อาการที่ออกมาก็จะมีอาการเชื่อมมัวหมดสติ ไม่ถ่ายอุจจาระ หรือถ่ายก็ไม่ออก ไม่กินอาหารอาเจียน ออกมาก เป็นนาน สิบถึงสิบเอ็ด วันตาย อันนี้เราเชื่อว่ามันมีและมีสาเหตุมาจากธาตุดินหรือปฐวีธาตุ งั้นก็ดูด้วยนะครับว่าเป็นถึงถ้าปล่อยไว้เป็นถึง สิบถึงสิบเอ็ด วันก็ตายได้ ส่วนไข้แห่งอาโปล้มได้สี่วัน นะครับล้มไข้ได้สี่วันก็จะมีอาการท้องเดินบางทีมีเสมหะและโลหิตเสมหะโลหิตก็อาโป ออกมาตามช่องทวารมีเลือดมีเหนือมีหนองออกมีเลือดมีเสมหะออก นะฮะทวารหนักทวารเบาเลยนะฮะ อาเจียนเป็นโลหิต ถ้ารักษาอาการไม่ดีขึ้น แปดถึงเก้า วันก็ตาย นะอาโปเห็นไหมก็จะมี โลหิตโลหิตก็เป็นตัวแทนของอาโปได้ ส่วนลักษณะไข้แห่งวายโยนั้นล้มไข้ได้ สามถึงสี่ วันก็จะมีอาการนอนสะดุ้งหมดสติพวกนี้ลม เพ้อเรอนี่ลม อาเจียนแต่น้ำลายลมมือเท้าเย็น นะมือเท้าเย็นก็ ก็น่าจะเป็น เป็นลมถ้าแก้มือเท้าเย็นให้ร้อนไม่ได้ เก้าถึงสิบ วันก็ตาย นะระบบการไหลเวียนของเลือดอาจจะแย่นั่นเอง ส่วนลักษณะไข้แห่งเตโชธาตุ นะฮะล้มไข้ได้ สามถึงสี่ วันอาการก็จะร้อนไปทั้งภายในภายนอก ทุรนทุราย หัวใจเต้นสับสนลิ้นแห้งคอแห้ง กระหายน้ำคลั่งไคล้หมดสติให้เจ็บแน่นเจ็บทั่วกายเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้นะครับอยากกินของแสลงดุจผีปอบ ถ้าแก้ความร้อนไม่ตกก็ตายได้ภายใน เจ็ดถึงแปด วันเห็นไหมเตโชนี่เรื่องของความร้อนเป็นหลักเพราะร้อนไปทั้งตัวเลยร้อนมากๆก็สมองหรือเซลล์ต่างๆก็ทำงานไม่ได้ก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน นะ นี่พูดถึงว่าแพทย์จงจำไว้ว่าทุกวันโทษอันใดอันหนึ่งอาจจะกล้าหรือหย่อน เราสังเกตที่อะไรเราจะรู้ได้จากอาการครับ ว่าเวลาที่เกิดโทษสองอย่างเนี่ยตัวไหนนี่มันแรงกว่ากันเนี่ยให้สังเกตกลุ่มอาการนี้ด้วย ถ้าเสมหะกล้าจะมีลักษณะเป็นหวัดไอลุกนั่งไม่สะดวกหนักตัว แต่ถ้าดีกล้าหรือแบบดีมันมันมันแรงเนี่ยแรงกล้าหรือแรงนั่นเอง มันก็จะเชื่อมมัวอาเจียนขึ้นไส้มีอาการของเชื่อมมัวอาเจียนขึ้นไส้เข้ามา ถ้าลมกล้าก็จะมีท้องผูกปวดเมื่อยตามข้อปวดหัวหมดหมดแรง อันนี้ก็เสมหะกล้าก็เป็นไอหวัดดีกล้าก็มีอาเจียนขึ้นไส้ ลมกล้าก็ท้องผูก นะปวดเมื่อยปวดหัวหมดเรี่ยวหมดแรง อันนี้ก็เป็นลักษณะการสังเกต ทุวันโทษ นี่ถ้าเราสังเกตตามเวลาจับไข้ นะตามเวลาจับไข้เช่นเสมหะถ้ามันกล้าเนี่ยมันจะจับตั้งแต่เช้ามืดจนถึงบ่ายสาม อาการที่เป็นก็คือชั่วมัวตึงตามตัวหนักตัวหนัก จะนอนไม่ค่อยหลับสนิท แล้วก็ไอ นะครับ ส่วนถ้าดีกล้านี่ก็จะจับตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายห้านาทีเห็นไหมช่วงเที่ยงนั่นเองเสมหะก็เป็นช่วงเช้าถ้าดูสังเกตจากอาการ อาการจะซวนเซเมื่อลุกนั่งหรือยืนตัวร้อนอันนี้ดี ส่วนลมกล้าก็จับตั้งแต่บ่ายถึงพลบค่ำเราดูจากช่วงเวลาก็ได้ครับ ช่วงเช้าก็เป็นเสมหะช่วงบ่ายก็ดี ช่วง ช่วงเที่ยงก็ดีช่วงบ่ายก็ลม ถ้าจับบ่ายสามถึงพลบค่ำอันนี้ก็เป็นลมกล้าพวกนี้จะหาวเรอหาวเป็นคราวๆนอนไม่หลับเชื่อมัว อันนี้ก็สังเกตเวลาของการจับไข้ว่าตัวไหนมันกล้าก็คือใช้ช่วงเวลาเป็นตัวสังเกต นะฮะก็ได้ สันนิบาตที่เกิดตามฤดูทำให้ธาตุไฟทั้งสี่ออกจากกาย อันนี้ คนคนใกล้ตายนั่นเองนะครับ ให้กำหนด ในตอนเช้าเป็นต้นไข้กำเริบเรื่อยไปจนถึงเย็นและเที่ยงคืนได้อาการนี้ คือมันมันมันรุนแรงมากเป็นสันนิบาตเกิดตามฤดู ทำให้ธาตุไฟทั้งสี่ออกจากกายนั่นเอง อาการก็จะมีลักษณะหนาว สถานร้อนสถานหนาว เจ็บในตาน้ำตาไหล เจ็บปวดตามข้อกระดูก ไปจนถึงสมอง เหงื่อออกมาก ในตาเหลือง บางทีแดงในตาถลน มองสิ่งใดก็ไม่ชัด ดุจคน ดุจคนเป็นบ้า หูปวดและตึง คันเพดาน หอบและหายใจสะอื้น นะ ลิ้นและปากเป็นเม็ด เท่าเห็บ ลิ้นบวมดำ เจ็บในอก หัวสั่น เวลาหลับตาแต่ใจไม่หลับ ลุกนั่งไม่ไหว อุจจาระบางทีเขียว บางทีดำ กระปิดกระปอย รอบๆมือมีลายสีเขียวและสีแดงหรือสีแดง โอ้ฮะถ้าเห็นอาการกลุ่มนี้แสดงว่าเป็นสันนิบาต ที่รุนแรงนะฮะค่อนข้างก็คนคนใกล้ตายนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าอาการต่างๆมันรุมเร้าไปหมด ไม่ว่าจะ ธาตุต่างๆนะเริ่มจะแตกสลายออกไปใกล้ตาย เขาบอกว่าถ้าเส้นสีเขียวมีตามตัวท้องขึ้นถ้ามีเส้นสีเขียวตามตัวท้องขึ้นพระอบอมมีลมในท้อง นะครับ อันนี้เมื่อกี้ ก็แสดงว่า ธาตุไฟทั้งสี่ กำลังจะออกจากกาย ก็ถ้าผู้ป่วยเข้าใกล้สันนิบาต นะถ้ายิ่งเข้าใกล้สันนิบาตยิ่งใกล้ใกล้ตายก็จะให้สังเกตว่า ถ้าเราเห็นว่ามันบวมที่ต้นหูแสดงว่าจะตายภายในเจ็ดวัน หรือบวมที่ในตาก็จะตายในเจ็ดวัน นะบวมที่ปากก็จะตายในเจ็ดวัน นะหูตาปากนะถ้ามันบวมตรงนี้ นะครับก็ให้รู้เลยว่าภายในเจ็ดวัน ถ้าเราสังเกตสมัยก่อนบางทีหมอ หมอยังกำหนดได้ว่าจะตายในกี่วัน นะอาจจะใช้ลักษณะของตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกก็ได้นะครับ อันนี้ก็จบ คัมภีร์ฉันทศาสตร์ นะไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราชาวแพทย์แผนไทย นะครับ ถ้าสนใจที่จะเรียนออนไลน์กับอาจารย์ก็ติดต่อมาตามนั้นนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ